แนะนำตัวละครใหม่ใน race นี้จาก 10 ทีม มี rookie เข้ามาขับใน free practice 1 ถึง 9 คน เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นใครยังไงกันบ้าง ปาโตโอวอร์ดในรถแมคลาเรนของแลนโดนอริส เป็นชาวเม็กซิกันเลยคนนี้ home race เลย ขับรถอินดิคาเบอร์ 5 ในทีมแอโร่แมคลาเรนมาตั้งแต่ปี 2020 เป็น Rookie of the Year ด้วยนะจ๊ะปีนั้น แข่งมาแล้ว 108 race ชนะ 9 โพเดียม 32 pole อีก 7 เฟรเดริกเวสตีในรถ Mercedes ของจอร์จรัสเซลเป็นนักขับสำรองของ Mercedes ในปีนี้ รถ Ferrari ของลูอิสแฮมิลตันจะเป็นคุณแอนโตนิโอฟูโกผู้ชนะเลอมัง 24 ปีที่แล้ว 2024 กับทีม Ferrari AF Corse เออร์วิดเลนเบิร์กเด็กเรดบูลจูเนียร์อายุ 18 ในรถเรดบูลของแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเป็นผู้ชนะในมาเก๊าฟอร์มูล่า4 Race 2023 และในปี 2024 แข่ง F3 จบลำดับที่ 4 ปีนี้เป็นแชมป์ฟอร์มูล่า Regional Oceania 2025 และกำลังแข่ง F2 อยู่ในลำดับที่ 7 ลูคบราวนิงในรถของคาร์ลอสไซอยู่ในโครงการ Williams Driver Academy เป็นที่ 3 ของ F3 ปี 2024 และตอนนี้แข่งอยู่ใน F2 อยู่ในลำดับที่ 3 แจ็คครอฟอร์ดขับแทนแลนซ์สโตรในรถแอสตันมาติน ตอนนี้แข่ง F2 อยู่ในลำดับที่ 2 และเป็นนักขับสำรองของแอนเดรียติฟอร์มูล่า E เรียวฮิรากาวะ ขับอยู่ในซีรีส์ Endurance กับทีม Toyota Gazoo Racing เป็นแชมป์ Super GT GT 500 ในปี 2017 และเป็นที่ 2 ของ Super Formula 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น อายุมุอิวาสะนักขับสำรองของ Visa Cash App ตอนนี้แข่งขันอยู่ใน Super Formula กับทีมมูเกนอยู่ในลำดับที่ 3 พอล แอรอนเป็นนักขับสำรองของทีมอัลปีนปีนี้ ปีที่แล้ว 2024 ขับ F2 ได้ที่ 3 และปีอื่นๆ ในอิตาเลียน F4 2019 Formula Regional European 2021 2022 และ F3 2023 ก็ได้ที่ 3 5 ปีคุณน้อง นี่หงายการ์ดตัวละคร rookie ดีกรีแต่ละคนก็คือ